สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอพระคาถา โบราณนะครับ เป็นพระคาถามหาเสน่ห์นะครับ ก็ได้มาจากท่านที่ มีภรรยา หรือมีเมีย เยอะนะครับ ไปไหนก็สาวๆก็ติดนะครับผม พระคาถานี้เป็นพระคาถาเกี่ยวกับ พระยาสาริกาลิ้นทองนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็ ผมก็เพิ่งได้มานะครับ ก็ท่านก็ให้มานะครับผม จากประสบการณ์ของท่านก็มีเมียเยอะนะครับผม คาถานี้ก็ผมก็เพิ่งเคยได้ยินนะครับผม ก็ใครที่ไม่อยากมีเมียเยอะก็ห้ามใช้นะครับ โอเคมาเข้าพระคาถากันเลยนะครับผม ก็ตั้งนะโมสามจบนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะครับ โอมมะมะมามาโอมพระยาสาริกาลิ้นทองกูจับแสกใส่ลูกช้างลูกช้างกะยังแหล่นหนีกูจับแสกใส่ลูกแอ่นลูกแอ่นกะยังบิน อยู่ไม่ได้ฮ้องให้มาหากูอมสหุมติดเพียงนะครับ ก็ข้อห้ามนะครับก็อย่าผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับ ในการใช้พระคาถานะครับก็คนนั้นก็ต้องโสดจริงๆนะครับ ถ้าได้เขามาแล้วก็ ให้ดูแลเขาให้ดีนะครับ คนที่ใช้คาถาไปนะครับ ก็มันเป็น อย่างน้อยก็คือมัน เป็นจรรยาบรรณของคนใช้คาถานะครับถ้าใครผิด ลูกผิดเมียมันก็ไม่ดีนะครับอาจจะมี อันเป็นไปนะครับผม พระคาถานี้เป็นพระคาถาที่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ คนที่ใช้ก็ ก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรแค่ก่อนจะไปคุยกับ สาวคนที่เราจ้องนะครับเราก็แค่ ท่องคาถาก่อนไปคุยนะครับ ก็ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ ว่าด้วยพระคาถานะครับ ท่องบ่อยๆก็จะมี มหาเสน่ห์นะครับทำมาค้าขายนะครับเพราะว่าเป็นพระคาถาสาริกาลิ้นทองนะครับ ก็ พระคาถานี้เป็น โบราณที่ผมจะเอามาลงในช่องนะครับเพื่อที่จะ สืบทอดกันต่อไปนะครับผม เพื่อจะไม่ให้พระคาถานี้ได้ หายนะครับผมเพื่อที่จะ ทอดไว้ให้ลูกหลานได้ชมว่ามีพระคาถานี้ พระคาถามหาเสน่ห์นะครับผม อย่าลืมนะครับคนที่ใช้นะครับต้องมีความรับผิดชอบนะครับ ก็ห้ามใช้ใน ทางที่ผิดนะครับ ควรมีศีลมีธรรมนะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่มารับชมคลิปนะครับ ก็ทำไมผมไม่ได้เขียนให้นะครับ เพราะว่าการที่จำเอาคำพูดไปพระคาถาเนี่ย มันจะขลังกว่าการที่เราไปเขียนในตำรานะครับ ก็ให้ดูหลายๆรอบนะครับ แล้วฟังแล้วจำเอานะครับ พระคาถานี้ก็จะได้มีความขลังนะครับ